สวัสดีครับ นี่นะครับก็ มีลูกค้านะครับ ก็โทรมาสั่งสินค้ากับทางร้านเรานะครับ มีเครื่องคาวาม่านะครับ ก็จะส่งจังหวัดสกลนครนะครับ นี่ก็จะเป็นผานหัวหมูนะครับตัวนี้ แบบแต่งนะครับ แต่งมาให้แล้วพร้อมใช้งานเลยนะครับ ส่งจังหวัดจันทบุรีนะครับ ราคา สองพัน บาทนะครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องหยอดข้าวนะครับ แปดแถว จานคู่นะครับ ใบขี้เมานะครับ ครับ ของรถไถนั่งขับนะครับใส่รถไถนั่งขับ ได้ตั้งแต่ สามสิบแรงขึ้นไปจนถึง ห้าสิบแรงเลยนะครับ นะครับ นะครับ เครื่องหยอดเมล็ดข้าว ส่งลูกค้า จังหวัดนครราชสีมานะครับแปดแถวนะครับ จานคู่ใบขี้เมา หน้ากว้างก็หนึ่งเมตรแปดสิบเซนนะครับอันนี้ แถมสลักให้สามตัวแถมจานหยอดให้อีกหนึ่งชุดนะครับ เป็นจานใบขี้เมานะครับตัวนี้จานใบขี้เมา ตาอนาคตจานใบขี้เมาสึกหรือหมดก็สามารถซื้อของรถไถนาเดินตามเปลี่ยนได้เลยนะครับ ครับ สีถังนะครับ บรรจุข้าวได้ถังละประมาณ สิบกิโลนะครับสิบถึงสิบห้านะครับโดยประมาณนะครับ ตรงนี้นะครับ ราคาเครื่องหยอดข้าวนะครับก็ อยู่ที่สามหมื่น สามหมื่นสองพันบาทนะครับวันนี้ ก็ ไม่รวมค่าส่งนะครับลูกค้า จะส่งให้ลูกค้าทางไปรษณีย์นะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ อำเภอที่ลูกค้าอยู่นะครับ ทั้งสามตัวนะครับสินค้าทั้งสามตัว นี่นะครับ เดี๋ยวครับรถไปรษณีย์ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจ เครื่องหยอดข้าวเครื่องยนต์ดีเซล ต่างๆนะครับ ผานหัวหมูมือผานยกล่องต่างๆนะครับก็ติดต่อ ได้ที่ทางร้านเลยนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ หกสองเจ็ดห้าสี่ห้าหกหกห้านะครับ แล้วก็อีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับศูนย์เก้าสี่สี่หกเก้าเก้าสองสองสี่นะครับ ขอบคุณลูกค้ามากเลยนะครับที่ไว้ใจถักกับทางร้านเรานะครับขอบคุณครับ